รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Electric Station กับครูเลดี้เก๋ๆแล้วก็ครูติ่งนะคะ
สวัสดีครับพบกับครูติ่งนะครับกับครูน้องเก๋นะครับ ตอนนี้นะครับก็คือเรื่องที่3แล้วนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการผลิตพลังงานไฟฟ้าด้านพลังงานไฟฟ้าเลยทุกด้านเลยนะครับในประเทศไทยนะครับไม่ใช่เฉพาะการผลิตเพราะผลิตแล้วก็ต้องเอามาใช้เอามาขายให้เราด้วยนะจ๊ะเรามาดูว่าสำหรับประเทศไทยนั้นเรามีหน่วยงานอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องด้านพลังงานทั้งหมดเลยกับด้านพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยเราแบ่งออกเป็น2ส่วน
ค่ะ ค่ะ ใช้ ค่ะ ค่ะ
ส่วนแรกก็คือเป็นหน่วยงานของภาครัฐแปลว่าอะไรหน่วยงานของภาครัฐ
อ่า รัฐบาล
รัฐบาลเนี่ยก็เลยต้องเอาตึกทำเนียบรัฐบาลมาเลยนะจ๊ะซึ่งตัวเนี้ยถ้าเป็นหน่วยงานรัฐบาลเขาก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบตั้งแต่การผลิต
ค่ะ อืม อืมค่ะ
การส่งจ่ายคือส่งให้เราด้วยไม่ใช่ผลิตแล้วเก็บไว้คนเดียวส่งให้เราด้วยแล้วก็จำหน่ายให้เราเพราะไม่ได้ฟรีทำไมเขาไม่ให้เราใช้ไฟฟ้าฟรีอะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ เขาก็ต้องมีต้นทุนอะ
ต้นทุนแล้วก็ได้ของฟรีก็ไม่เห็นคุณค่า
ใช่ก็จะใช้เปลืองเออ
ใช้ฟรี ใช้เปลืองอีกเห็นไหมครับดังนั้นทุกอย่างเราก็ต้องเสียเงินด้วยนะเพราะว่าค่าซ่อมบำรุงล่ะอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะ
ซึ่งสำหรับหน่วยงานภาครัฐก็จะแบ่งออกเป็น3หน่วยงาน
ค่ะ
1. การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย พูดจนลิ้นจะเป็นก้ามแล้วอะ ชื่อยาวมากถ้าชื่อยาวต้องมีชื่อ
<laughs> ชื่อย่อ
ย่อการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยย่อว่า
กฟผ
หน่วยงานที่2ของภาครัฐก็คือการไฟฟ้านครหลวง
กฟน
เอ๊ะแล้วทำไมลงท้ายด้วยคำว่านครหลวงอะ
หลวง ต้องเป็นแบบเมืองหลวงแน่เลย
ต้องเป็นเมืองหลวงอย่างเช่น ตัวนี้มันเป็นคำโบราณเป็นคำโบราณเลยปัจจุบันเราก็ใช้คำว่าเมืองหลวงเมืองหลวงของประเทศไทยก็คือ
ค่ะ ค่ะ กรุงเทพ
กรุงเทพมหานครแต่ความเจริญเนี่ย มันกำลังกระจายตัวออกไปรอบๆกรุงเทพเขาเรียกว่าปริมณฑลแล้วนะซึ่งอย่างบางประเทศก็ยังใช้คำว่านครหลวงเช่นนครหลวงเวียงจันทร์อย่างเงี้ยของสปป.ลาวเงี้ยถ้ามีเมืองหลวงก็ต้องมี
ค่ะ มณฑล อ๋อ อ๋อค่ะ เมืองรอง
เมืองรองเขตภูมิภาคต่างๆจังหวัดต่างๆเพราะไม่ใช่ว่าอยู่เฉพาะตัวคนเดียวอย่างเงี้ยเจริญเฉพาะจุดเดียวก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
จึงต้องมีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือตัวย่อก็คือ
ภูมิภาค กฟผ
กฟผ.
กฟผ
โอเคนะซึ่งเห็นไหมครับว่าหน่วยงานภาครัฐจะทำงานคนเดียว แน่นอนครับแต่แนวโน้มการใช้ไฟประเทศไทยเราสูงขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นทุกฝ่ายก็ต้องช่วยกันจึงต้องมีหน่วยงาน อื่นด้วยแต่แน่นอนครับครูติ่งก็เอาตัวนี้มาฝากเลยนะครับก็เป็นมาสคอต
ค่ะ อืมน่ารัก
ของ 3หน่วยงานที่ของเกี่ยวกับของภาครัฐเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับการไฟฟ้าของประเทศไทยนะ
ค่ะ
รูปที่1รูปแรกลูกสีอะไร
สีส้ม
สีส้มเป็นตัวของไฟฟ้าเลยตัวนี้จะเป็นมาสคอตของการไฟฟ้านครหลวง
ใช่ อ่อนหลวง
ตัวนี้ชื่อว่าน้องเจิดจ้า
เจิดจ้า
เห็นไหม
ชื่อน่ารัก
สว่างไสว ส่วนตรงกลางมาสคอตตรงกลางลูกอันนี้ไม่ใช่ตำรวจจราจรนะ
เออเหมือนมากพี่ติ่ง
เพราะเขามีแบบไฟฟ้าพาดอกอยู่เห็นไหมครับ
ใช่
เหมือนคนมาเก็บค่าไฟไหมล่ะนี่แหละคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัวนี้ชื่อว่าพี่ไบรท์
เออมีเออเหมือน ค่ะ พี่ไบรท์
ไบรท์แปลว่า
สว่างเจิดจ้าไบรท์
สว่างเห็นไหม แล้วตัวสุดท้าย ตรงหน้าผากเห็นไหมอะไรอ่ะ
เหมือนบอบไฟฟ้า
ไม่ใช่อีฮวกนะไม่ใช่ลูกออสนะเป็นไฟฟ้าสีอะไร
<laughs> เหมือน สีเหลือง
สีเหลืองสังเกตไหมว่ารถการไฟฟ้า ไม่ส้มก็เหลือง
เออใช่เขาแทนไฟเนาะ
เห็นไหมครับ ตัวนี้แหละตัวนี้จะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตตัวนี้ชื่อว่าน้อง NG
เอง energy
Energy เห็นไหมนี่คือตัวมาสคอตนะครับของหน่วยงานของภาครัฐ
พลังงาน ค่ะ
แต่แน่นอนครับเหมือนที่ครูติ่งบอกถ้าเราจะปล่อยให้ภาครัฐทำงานอย่างเดียว นะครับการทำงานก็ไม่มีประสิทธิภาพแน่นอนนะครับดังนั้นทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือกันทุกคนต้องมีส่วนร่วมดังนั้นก็จะต้องมี
ค่ะ
หน่วยงานภาคเอกชนด้วยแต่หน่วยงานภาคเอกชนเนี่ยก็จะมีหน้าที่เดียวก็คือผลิตอย่างเดียว
ค่ะ ผลิตอย่างเดียว
ผลิตเดียว ผลิตแล้วก็เอามาขายให้ภาครัฐทำไม
อ๋อ
ทำไมไม่ผลิตและขายเองเอกชนจะตอบไหม
เพราะว่ามันจะมีแบบไม่มีราคากลางปะ
ถูกต้อง
อืม
เห็นไหมครับ เศรษฐกิจดังนั้นถูกถ้าเอกชนผลิตแล้วก็มาขายเองอ้าวเพิ่มราคาก็ได้
ใช่
ดังนั้นเขาจะมีหน้าที่คือผลิต
อืม
ซึ่งตัวนี้นะครับก็ยกตัวอย่างเลยเอาโรงงานไฟฟ้าใหญ่ๆเลยเป็นบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัด
ค่ะ โอ้โห
มหาชนแต่ปัจจุบันเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะปัจจุบันเปลี่ยนเป็นราช เขาใช้คำว่าราชราชเฉยๆนะลูก
ราช
ก็คือเพื่อให้เป็นสากลมากขึ้นเพราะเป็นมหาชนแล้วนะจ๊ะคงจะต้องถามว่า
ค่ะ
โรงงานนี้อยู่ที่จังหวัดอะไร
ราชบุรี
ราชบุรีเป็นจังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศหนึ่ง ประเทศพม่า
อืม
ก็เพราะว่าเรา ซื้
อ๋อจากพม่า
อก๊าซธรรมชาติมาจากพม่ามาผลิตที่นี่ในโรงงานนี้แหละโรงงานตัวนี้แหละ
อ๋อ ถึงว่าทำไมราชบุรี
แล้วก็มีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัด
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะว่า Echo
เอโค
นะชื่อบริษัท Echo นะครับลูกก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตนะลูกพวกนี้เขาก็มีการเปลี่ยนชื่อให้ทันสมัยขึ้นเพราะว่าเป็นบริษัทมหาชนแล้วก็ต้องแล้วมีการซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ผลิตเองเท่านั้นเรายังมีการซื้อเพราะเราคบค้าสมาคมกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยเห็นไหมครับแต่แน่นอนครับเหมือนที่ครูเก๋บอกเราว่าถ้าเราจะผลิตไฟฟ้าให้เอกชนแล้วก็ขายเองเนี่ยราคาอาจจะผันผวนจริงไหม
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
ดังนั้นครับเขาจึงต้องมีคณะกรรมการแปลว่าเป็นกลุ่มคืนที่จะทำหน้าที่กำกับเกี่ยวกับกิจการพลังงาน
อ ม อืม
ตัวนี้ซึ่งตัวนี้เป็นองค์กรอิสระแปลว่าอะไรองค์กรอิสระแปลว่า
ใครก็ได้แต่ต้องไอ้นี่มา
แล้วก็ไม่ต้องขึ้นตรงกับใคร
อ่า
องค์กรอิสระอย่างเช่นกกต.ก็เป็นองค์กรอิสระ
อ่า
ไม่มีต้องมีใครมาสั่งนะอะไรอย่างเงี้ยอย่ายิ้มนะคะอย่ายิ้มตัวนี้ก็เหมือนกันคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานทั้งหมดไม่ต้องมีใครมาสั่งนะอย่ามาสั่งนะสั่งแล้วฉันเชื่อนะอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้แหละครับก็คือหน่วยงานความจริงแล้วก็คือมี2หน่วยงานหลักก็คือภาครัฐกับภาคเอกชนภาครัฐทำ3หน้าที่เลย1ตั้งแต่การผลิตแล้วก็ส่งแล้วก็มาจำหน่ายก็คือตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายนำ
อืม <laughs> อ่า เออ อ่า ค่ะ ผลิต จำหน่าย อื้ ม
แล้วก็มีหน่วยงานภาคเอกชนคอยเสริมทัพแต่เสริมทัพด้านเดียวก็คือด้านการ
ผลิต
ผลิตนะไม่งั้นถ้าขายเองเดี๋ยวจะโกงราคาไม่ได้นะเดี๋ยวเดือดร้อนและเราต้องมีคณะกรรมการกลางเป็นองค์กรอิสระเป็นคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานทั้งหมดเรามาดูรายละเอียดกันเลย
<laughs> อ่า
โลโก้นี้ลูกประเทศไทย มีไฟฟ้าอยู่ตรงกลางตัวย่อก
ฟอพอ
พผ. การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยชื่อชัดเจนมากแปลว่าหน่วยงานนี้ทำหน้าที่อะไร
ผลิต ผลิตอย่างเดียว
ผลิต
อืม
หน้าที่หลักเลยคือผลิตแต่แน่นอนเหมือนที่เราทบทวนไปที่คุณติ่งแนะนำไปก็คือปัจจุบันประเทศไทยเราผลิตในประเทศได้แค่90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่เราก็ต้อง
ก็ต้องไปซื้อ
ซื้อนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านกลุ่มอาเซียนของเราเห็นไหมครับเราต้องคบค้า
เป็นบ้าน สมาคม
สมาคมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในอดีตเนี่ยเป็นการรวมของรัฐวิสาหกิจน้องเกดเข้าใจคำว่ารัฐวิสาหกิจไหมยังไง
ค่ะ มันก็กึ่งรัฐบาลกับเอกชน
ใช่ใช่เพื่อความคล่องตัวด้วยอย่างนี้นะครับซึ่งตัวนี้จะรับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดหา
ค่ะ
เขาไม่ได้พูดแค่ผลิตเพราะว่าเรารับซื้อด้วย
อืม อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะรวมกัน3โรงงานก็คือการลิกไนท์
การใน
นึกถึงที่ลิกไนท์เป็นชื่อของ
แร่ธาตุ
เป็นชื่อของถ่านหินแร่ธาตุไม่ผิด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 ถ่านหินซึ่งเหมืองแห่งที่ใหญ่สุดในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัด
ถ่านหิน <laughs> เหมือนเหนือเหนือ
ขึ้นต้นด้วยลำอะไรที่ปาง
ลำปางอ่า
ลำปาง เห็นไหมครับแล้วก็การไฟฟ้ายันฮีจังหวัดตาก
อ้อเหรอคะ
เพราะเขื่อนยันฮี
อ้อหนูเข้าใจมาตลอดเลยว่าอยู่แถว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใน
เป็นตัวแทนของนักเรียนทั้งประเทศนะ
โอ้หนูคิด
เพราะว่า ตัวนี้นะครับเป็นชื่อเดิมของเขื่อนภูมิพลเป็นเขื่อนที่ใหญ่สุดในประเทศไทย
อืม
ลิกไนท์เป็นเหมืองถ่านหินที่ใหญ่สุดในประเทศไทยแล้วก็การฟ้าตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
ภาคอะไร
ภาคอีสาน
ภาคอีสานมีจังหวัดหนึ่งที่มีเชื้อเพลิงดึกดำบรรพ์เพราะเขามีสัตว์ดึกดำบรรพ์
กาฬสินธุ์
สุดยอดจังหวัดขอนแก่นนั่งรถกลับมานิดนึง
<laughs>
เลยจ้ะเลยจากขอนแก่น
เออ
อย่างเงี้ยจังหวัดขอนแก่น
อะไรกี่คน
นะครับเพราะว่าเขามีโรงงานไฟฟ้าขนาดใหญ่ก็มารวมกันเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเพราะเขาคือแหล่งผลิตเพราะเขามีเชื้อเพลิงเขามีเชื้อเพลิงลิกไนท์มีถ่านหิน
ค่ะ ฉัน
ยันฮีมี
มีเขื่อน
มีเขื่อนนะไม่ใช่มีศัลยกรรมฟิลเลอร์อย่างนี้นะ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีเชื้อเพลิงดึกดำบรรพ์มีก๊าซธรรมชาตินะเพราะว่าเราบอกแล้วก๊าซธรรมชาติก็คือต้องมาจากการทับถมแล้วก็ปัจจุบันก็รวมกันเป็นรัฐวิสาหกิจด้านกิจการพลังงาน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงพลังงานแล้วก็กระทรวงการคลัง ทำไมต้องมีกระทรวงการคลังด้วยล่ะก็บอกแล้วว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
เกี่ยวกับเงิน
รับผิดชอบแรก
จัดซื้อด้วยนู่นนี่นั่น
ผลิต ใช่ไหมนะต้องจัดซื้อการคลังก็ต้องอนุมัติใช่ไหมจ๊ะ ซึ่งมีภารกิจในการจัดหาพลังงานไฟฟ้า การผลิต จัดส่งแล้วก็จำหน่ายตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำให้แก่ใครการไฟฟ้านครหลวง
อืม ปลายน้ำ อืมตามหัวเมือง
แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเห็นไหมแปลว่าการไฟฟ้านครหลวงกับภูมิภาคต้องไปรับซื้อมาโอเคป่ะจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ภูมิภาค อืม
โอเคไหมลูกฝ่ายผลิตก็คือผลิต
ค่ะ ผลิต
จัดส่งแล้วก็จำหน่ายให้ใครนครหลวงกับภูมิภาค
หลวงและภูมิภาคอ๋อ
แล้วก็ผู้ใช้ไฟฟ้ารายอื่นที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ขายให้ประเทศเพื่อนบ้านถ้าผลิตได้เยอะก็ขายด้วยไม่ไปซื้อเขาอย่างเดียวนะจ๊ะพร้อมทั้งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกิจการพลังงานไฟฟ้าภายใต้กรอบพระราชบัญญัติการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแปลว่าต้องออกเป็นพรบเลยแปลว่าไม่ใช่ว่าแอบขายกันนะแอบขายกันไม่ได้นะรวมทั้งรับซื้อ
อืม อ่ะ อืม ค่ะ
จากผู้ผลิตทั้งเอกชนเมื่อกี้
อืมค่ะ
แล้วก็จากต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเราอาเซียนของเราเห็นไหมลูกซึ่งระบบการผลิตของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย
เพื่อนบ้าน
มีโรงไฟฟ้าอยู่5ประเภท
ค่ะ
โรงไฟฟ้าประเภทที่1ก็คือโรงงานไฟฟ้าพลังความร้อน
พลังความร้อน
แปลว่าไฟฟ้านี้ผลิตมาจาก
ความร้อน
ความร้อนต้องมีการใช้ความร้อน
อ่ะ
2โรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมแปลว่าอะไร
มีแบบร่วมกับอื่นๆด้วย
เยี่ยมจำไว้ว่าที่ครูติ่งถามครูเก๋เนี่ยก็คือถามลูกก็อยากให้ลูกคิดเหมือนครูเก๋เนี่ยว่านอกจากมีพลังความร้อนแล้วต้องร่วมกับพลังงานอย่างอื่นเช่นอาจจะใช้ก๊าซ
ใช่ อืม ออกมาด้วย
ร้อนๆหรืออาจจะใช้เครื่องจักรอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
โรงงานไฟฟ้าพลังน้ำแปลว่า
ใช้น้ำ
ใช้น้ำก็คือเขื่อนไง
เขื่อน
เพราะน้ำมันมีแรงดันมันไหลได้
อ่า
มันเคลื่อนที่พอเคลื่อนที่ปุ๊บมันก็จะมาหมุนกังหันไง
ค่ะ
แล้วก็โรงงานไฟฟ้าพลังงานทดแทน
อืม
เราต้องแปลอะไร
ทดแทน
ทดแทนอะไรดี
น่าจะเป็นธรรมชาติว่า
ทดแทนพวกที่เป็นเชื้อเพลิงที่มาจากธรรมชาติพวกแก๊สธรรมชาติพวกถ่านหินเพราะว่ามันมีโอกาสหมดเพราะเป็นพลังงานแบบสิ้นเปลือง
คือธรรมชาติ ค่ะ อ่า
เราก็ต้องมีพลังทดแทนเพราะว่าในอนาคตพวกนี้ต้องหมดแน่นอนจริงไหมเหมือนที่เราเรียนไปและสุดท้ายก็คือโรงไฟฟ้าดีเซลดีเซลเป็นชื่ออะไรอ่ะ
ค่ะ ดีเซลน้ำมัน
เป็นน้ำมันที่มาเติมในเครื่องยนต์ดีเซล รถที่เติมเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะต้องเป็นรถปิกอัพรถกระบะคือรถใหญ่
ค่ะ
คือรถที่มีพลังเยอะๆถ้าเป็นรถเก๋งอ่ะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินจะเบาๆจะเบาๆนะเพราะเนี่ยเราต้องการปั่นไฟไงไดนาโมเครื่องปั่นไฟไกการหมุนขดลวดตัดผ่านสนาม
ค่ะ อืมเบนซิน อืม แม่เหล็ก
แม่เหล็กหรือก็หมุนแม่เหล็กตัดผ่าน
ไฟฟ้า
ขดลวด
<laughs>
มาดูต่อลูกแต่ถ้ายังไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัย แก๊งคอลเซ็นเตอร์เชิญจ้า
1416 นะคะ
1416จำยังไงดีเลขสำคัญไงวันสำคัญวันที่14 กุมภาวัน
อ๋อวาเลนไท
วาเลนไท
น์
น์ใช่ไหมแล้ววันที่16วันสำคัญอะไรหวยออกเห็นไหม2
อ่า
5 14 16 โอเคไหมเนี่ย
อ่า
call center โทรไปปรึกษาเขาเลยว่าเผื่อน้องเก๋อยากจะผลิตไฟฟ้าขายอย่างนี้
เออ
ปั่นไฟหลังบ้านกันนะคะกับคุณแม่ ต่อมาลูกเรามาดูงานภาครัฐที่2ตัวย่อคือ PEA อุ้ยทำไมย่ออย่างนี้ ถ้ามีชื่อย่อแปลว่าต้องมาจากชื่อ
อืม เต็ม
เต็ม น้องเก๋อ่านชื่อเต็มให้นักเพื่อนๆน้องๆทางบ้านฟัง
Provincial Electricity Authority นะคะ
แปลจ้ะแปลจ้ะ
R การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อ่า
เห็นไหมก็คือคำว่า province เนี่ยคือจังหวัดเลยเป็นจังหวัดเลย
ใช่มันคือจังหวัด
แต่คำว่าภูมิภาคก็คือภาค
อืมภาคส่วน
แปลว่าภาคแปลว่าไม่ใช่ส่วนกลางโอเคป่ะการฟ้าส่วนภูมิภาคกฟผ.เป็นรัฐวิสาหกิจด้านสาธารณูปโภคเราต้องแปลละ
ค่ะ
สาธารณูปโภคมาจากคำว่าสาธารณะกับอุปโภค
ค่ะ รวม
อุปโภคแปลว่าอะไร
อุปใช้
เยี่ยม อยากยกนิ้วโป้งทั้ง4ให้แต่เอาขึ้นมาได้แค่2คือการใช้เป็นสาธารณะนี่แหละ ภายใต้การดูแลของกระทรวงมหาดไทย
อืม
อันนี้แปลว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระทรวงพลังงานนะเพราะว่าส่วนภูมิภาคน่ะไปซื้อมา แล้วก็กระทรวงมหาดไทยจะเป็นคนควบคุมการใช้อย่างเงี้ยเพราะกระทรวงมหาดไทยก็คือเป็นการควบคุมประชากรอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ภารกิจคือ ต้องไปหามา จัดหาให้ได้มาจัดส่งจำหน่ายแล้วก็บริการไฟฟ้าให้กับประชาชนธุรกิจอุตสาหกรรมแต่ในเฉพาะ74 จังหวัดประเทศไทยเรามีกี่จังหวัด
76
ประเทศไทยเรามี77 จังหวัด
โอเค
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนักเรียนนะเห็นไหมเพราะว่าบางทีเราจะลืมเพราะว่าถ้าในจังหวัดอย่างกรุงเทพเขาจะมีการปกครองแบบพิเศษอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับมันขึ้นอยู่กับการคำถามอย่างเงี้ยก็คือถ้าเราไปเป็นจังหวัดก็คือ77แปลว่าตัดไป3จังหวัดนะน้องเก๋
อ่า พยา ค่ะ
3จังหวัดเนี้ยก็คือเป็นจังหวัดที่อยู่ ถือว่ามีความสำคัญทางด้านการเมืองเศรษฐกิจของประเทศ
ปริมณฑล ค่ะ
ก็คือกรุงเทพและปริมณฑล
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วปริมณฑลน่ะความจริงแล้วมีหลายจังหวัดนะแต่จังหวัดที่ถือว่ามีความเจริญทัดเทียมกรุงเทพ
อ่า
จะไม่ให้เลยรถไฟฟ้าไป
นนทบุรีสมุทรปราการไหม
นนทบุรี เห็นไหมครับก็เป็น3จังหวัดนี้เห็นไหมที่รถไฟฟ้าไปถึงแต่การว่าส่วนภูมิภาคเนี่ย
ค่ะ
เขาจะรับผิดชอบนะเอาไปขายเอาไปด้านพลังงานกับการจัดพลังงานให้กับประชาชนธุรกิจต่างๆใน74จังหวัดนะแต่สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ อืม
ทำไมอ่ะ
มันเป็นศูนย์รวมไหม
เยี่ยม จะมาไว้ว่าบางคนถามว่าทำไมต้องไปอยู่กรุงเทพ ถ้าไปอยู่นราธิวาสแล้วคนเหนือล่ะ
ใช่มันดูไม่กลาง
เห็นไหมต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับตรงกลางเพื่อกำหนดนโยบายเห็นไหม
อืม
แผนงานแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดจนจัดหาวัสดุอุปกรณ์ให้หน่วยงานในส่วนภูมิภาค
ค่ะ
แต่ในส่วนภูมิภาคเนี่ยเราก็แบ่งออกเป็น4ภาคใหญ่ๆเหนือ
อ่า
ใต
อีสาน
้ อีสานตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางแต่ภาคกลางก็ตัด3จังหวัด
ค่ะ
1 ตัดกรุงเทพตัดนนทบุรีตัดสมุทรปราการเพราะเราถือว่าไปเป็นจังหวัดทำไมต้องตัด3จังหวัดนี้ล่ะใช้ไฟเยอะ
อ๋อ บุรี สมุทรปราการ อืมเพราะมีศูนย์ราชการเยอะ
มี ใช่ไหมมีศูนย์ราชการเป็นแหล่งอุตสาหกรรมเป
นิคมเยอะอืม็
นแหล่งทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะแต่ในภาคเนี่ยแต่ในแต่ละภาคก็จะแบ่งออกเป็นอีก12เขตนะ
ค่ะ อ๋อ
ทำไมอ่ะเขาเรียกเป็นการกระจายอำนาจ
อืมค่ะ
เพื่อจะได้ดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง
อ๋อในทั่วถึง
เห็นไหมทำให้ควบคุมแล้วก็ให้คำแนะนำแก่สำนักงานนะแปลว่าสำนักงานเริ่มเล็กละออฟฟิศละออฟฟิศละในสังกัด894แห่ง แปลว่า เราไม่จำเป็นต้องมาจ่ายค่าไฟที่กรุงเทพนะจ๊ะ
ค่ะ
อย่างครูติ่งบ้านเป็นคนเชียงใหม่ไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพหมวกกันน็อกสีโลกเลยนะจ๊ะเนี่ยเรามีกระจาย894แห่งทั่วประเทศ
<laughs>
เราแบ่งออกเป็นการไฟฟ้าจังหวัด
ค่ะ
ก็จะมี74จังหวัดตามภูมิภาคเลยจังหวัดละ1แต่จังหวัดก็ มีการไฟฟ้าอำเภอ
อ่า
แปลว่าประชาชนเวลามีปัญหาก็ไปที่อำเภอก็ได้
ก็ ค่ะ
ก็มีอีก732แห่งไม่ต้องจำตัวเลขนะจ๊ะแต่74จังหวัดนี้ควรจะจำนิดนึงนะประเทศไทยมี77ก็มี74ที่เป็นภูมิภาค
เออ ค่ะ
แล้วก็มีตำบล88อุ้ยทำไมตำบลน้อยล่ะ เรามาวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยกัน
ตำบล ตำบล88
ทำไมน้อยกว่าอำเภอล่ะจริงๆแล้วใน1อำเภอต้องมีหลายตำบลใช่ไหม
เออเนาะ ตำบล
ทำไมเราไม่มีการไฟฟ้าทุกตำบลล่ะ
อุ๊ยมันก็คือทุกตำบลอาจจะไม่ได้ใช้ไฟเยอะป่ะ
เยี่ยม เห็นไหมครับลูกจำไว้ว่านี่แหละครับคือการเรียนที่ถูกต้องลูกจะต้องวิเคราะห์ให้เป็นบางตำบลใช้ไฟเยอะกว่าทั้งอำเภอก็มี
อ่า
ก็เช่นแหล่งท่องเที่ยว
อ๋อใช่เนาะ
โอเคไหมโอเคไหมภูเก็ตเนี่ยการไฟฟ้าตำบลกะรนป่าตองเนี่ย
ที่เป็น อ๋อใช่เกาะกะรนพวกนั้นเนาะ
เปิดไฟทั้งคืนเลยนะเปิดไฟทั้งคืนป่าตอง
ใช่ป่าตองเออใช่ นึกว่านิวยอร์ก
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะนี่แหละจำเอาไว้เลยบางละมุงเนี่ย
เออ อ่า อืมเนาะ
พัทยาเนี่ย
อ๋อเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เข้าใจไหม นะท่องแหล่งท่องเที่ยวเข้าใจป่ะดังเขาต้องมีการไฟฟ้าตำบลเพราะว่าไม่ต้องไปแย่งตำบลอื่นนะจ๊ะเพราะว่าแค่นี้ก็ต้องมาคนเยอะแล้ว
อ่ะ อืม
นั้นหากประชาชนในส่วนภูมิภาคมีความขัดข้องเกี่ยวกับระบบไฟทั้งหมดในภูมิภาค74จังหวัดนะ
ค่ะ
ก็เช่นหม้อแปลงระเบิด
อ่า
ไม่ต้องซ่อมเองเสาไฟฟ้าล้มไม่ต้องตั้งเองไฟฟ้าดับไม่ต้องซ่อมเองไฟฟ้าตกบิลค่าไฟไม่ถูกต้องแต่อย่าลืมนะต้องกี่จังหวัดเท่านั้นนะ74 อย่าโทรเข้าส่วนกลางนะ
ค่ะ 74 <laughs>
แก๊งคอลเซ็นเตอร์เชิญจ้า
นะคะก็จะเป็น 1129 ค่ะ
1129 นะจ๊ะ
นะคะ
แล้วแน่นอนครับ 3 จังหวัดที่เป็นศูนย์รวมการเมืองเศรษฐกิจนโยบายของประเทศครับ
ค่ะ
เรามาดูสัญลักษณ์ครับ เราใช้พระที่นั่งอนันตสมาคมเพราะเป็นรัฐสภาแห่งแรกของประเทศไทยก่อนที่จะย้ายมา
อนันตะ อ่า
ตรงเกียรติกายใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็กระจายไฟออกไปโอ้โหเห็นไหมโลโก้เขาออกแบบดีเป็นสีส้ม
อ๋อ ใช่ ค่ะ ใช่ อ่า
สังเกตสีเลยเป็นสีไฟฟ้าเลยเลยว่าการไฟฟ้า
โซไฟฟ้า นครหลวง
นครหลวงตัวย่อ
กฟนค่ะ
เป็นรัฐวิสาหกิจเช่นเดียวกันเพื่อความคล่องตัวนะเป็นรัฐบาลอาจจะมีระบบเขาใหญ่หน่อยนะครับเป็นสาธารณูปโภคไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช้สาธารณะ
ใช้สาธารณะภายใต้การดูแลของกระทรวงมหาดไทยสังเกตเลยนะถ้าเป็นการผลิตนะถ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะเป็นกระทรวงพลังงานกับกระทรวงการคลังเพราะต้องมีการซื้อด้วย
ใช่ ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเป็นการขายการดูแลประชาชนเนี่ยจะเป็นกระทรวงมหาดไทย
มหา ค่ะ
ถ้าเป็นการดูแลใน74จังหวัดจะเป็นการไฟฟ้าส่วน
ภูมิภาค
ภูมิภาคแต่ถ้า3จังหวัดที่มีการใช้ไฟฟ้าเยอะๆกรุงเทพสมุทรปราการแล้วก็จังหวัดนนทบุรีจะต้องเป็นการไฟฟ้านครหลวงนะจ๊ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เชิญจ้ะ
ปราการ นนทบุรี ค่ะ ครหลวง นะคะเบอร์ที่ติดต่อนะคะ1130 ค่ะ
อุ้ยจำไม่ยากเลยถ้าเป็นการผลิต
ใช่ค่ะ
14 16 แต่ถ้าเป็นภูมิภาค
14 16
11 29 แล้วก็ถ้าเป็นนครหลวงก็
อ่า
11 30 ต่อกันเลยแต่นครหลวงเนี่ยถึงแม้จะ3จังหวัดแต่ใช้ไฟเยอะจริงไหมใช้ไฟเยอะเมื่อใช้ไฟเยอะ
1130 อ่ะ
นอกจาก call center ใช่ไหม
ค่ะ
รับไม่ไหวแล้วเพราะว่าต้องมาดัดเสียงต้องมาดัดเสียงก็มีการศูนย์ให้บริการอย่างอื่นด้วยเช่นศูนย์บริการข่าวสารหรือนี่มีอีเมล
อ๋อ ใช่
address ตลอด
อีเมลด้วย
24 ชั่วโมงนะแต่
ปังมาก
ไม่รู้อ่านหรือเปล่านะคะโอเคนะโอเค
เออ
ดังนั้นนี่ดูแผนภาพนี้เลยชัดเจนเลย
ค่ะ
ผลิต
อ๋อชัดเจนเลยนี้
ต้องการฟ้าฝ่ายผลิต เห็นไหมจากโรงงานแต่บอกว่าตั้งต้นน้ำสู่ปลายน้ำ ผลิตแล้วต้อง จัดส่งแล้วก็จำหน่ายให้ใครก่อนจำหน่ายให้โดยให้บ้านคุณติโดยตรงไหม
จะส่งแล้วก็จำหน่าย ไม่ ไม่ให้
ไม่นะไม่ใช่ว่าบ้านฉันไฟฟ้าแรงสูงนะ
อ่า เออ เออ
เราก็ต้องจำหน่ายถ้าจะเป็น3จังหวัดกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการต้องไปจำหน่ายให้กับการไฟฟ้านครหลวงแต่ถ้า74จังหวัดก็ต้องไปจำหน่ายให้การไฟฟ้า
ภูมิภาค นคร หลวง ภูมิภาค
ส่วนภูมิภาคแล้วก็แยกไปเป็นจังหวัด
อ่า
74จังหวัดแล้วก็แยกเป็นอำเภอครบทุกอำเภอแล้วก็บางตำบลที่ใช้ไฟเยอะๆเพราะว่าเป็นตำบลที่มีนักท่องเที่ยวเยอะทำรายได้ให้กับประเทศ
ตำบล ค่ะ ค่ะ
แต่แน่นอนครับทุกอย่างจะต้องมีคนควบคุม
ค่ะ
แต่คนควบคุมนั้นก็ต้องไม่มีใครควบคุมเขานะเป็นองค์กรอิสระนะครับเรียกว่าคณะกรรมการแปลว่าต้องมีการแบบจัดตั้งแต่งตั้งขึ้นมา
อ่าองค์อิสระ ใช่ค่ะ
กำกับ ชื่อชัดเจนเลยกำกับ
อ่
กิจการพลังงาน ตัวนี้ตัวย่อก็คือ
ก
กก
กพ
พ.นะจ๊ะ ก็สีส้ม
เหมือนกันเนาะ
นะสีส้ม ทูก็เป็นเทพกำกับ
อ่า
คอยปกป้องคอยปกป้องตัวนี้เป็นองค์กรอิสระลูกจำไว้เลยนะองค์กรอิสระก็คือไม่ขึ้นตรงกับใครทำที่กำกับควบคุม
ค่ะ
กิจการพลังงาน กิจการก๊าซธรรมชาติ ภายใต้กรอบนโยบายใช่ไหมภายใต้กรอบนโยบายนะครับของภาครัฐ
ค่ะ
แล้วก็เปิดโอกาสให้ภาคเอกชนประชาชนต้องมามีส่วนร่วมด้วยก็รับฟัง
ค่ะ
แต่การดำเนินงานครั้งที่สำคัญเนี่ยก็ เช่น จัดทำแผนยุทธศาสตร์
ค่ะ
ทำไมต้องมีแผนนะ
จะได้รู้ว่าใช้ตอนนี้สภาพเป็นยังไงและในอนาคตเป็นยังไง
เห็นไหมแล้วก็มีการจัดทำร่างกฎหมายเขาใช้คำว่าร่างก็คือร่างก่อน
อืม ร่างไว้
ร่างกฎหมาย กฎหมายลำดับรองจากกฎหมายหลักเพราะกฎหมายหลักก็ออกทางจาก ผู้แทนราษฎรอะไรเงี้ยอันนี้ก็มาเป็นร่างกฎหมายรองเกี่ยวกับการประกอบกิจการพลังงานเช่นการเสนอร่างการออกประกาศระเบียบเกี่ยวกับการออกใบอนุญาตการประกอบกิจการพลังงานเพราะปัจจุบันเอกชนผลิตไฟฟ้าได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ได้
ได้แต่ผลิตได้แค่ขายให้กับภาครัฐใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ออกใบอนุญาตการประกอบกิจการนั้นถ้าบ้านน้องเก๋จะปั่นไฟขายได้นะเช่นในอนาคตเนี่ยถ้าบ้านน้องเก๋ติดแผงโซลาร์เซลล์
อือฮึ ค่ะ อ่า
และจะ ขาย
ใช่ไหมคะ
ได้นะก็เนี่ยไปขออนุญาตที่นี่เลยและโดยตรงพวกเราเลยคือควบคุมกำหนดโครงสร้างของค่าไฟฟ้า ในบิลค่าไฟไง
อืม ค่ะ
ช่วงฤดูร้อนคนจะบ่นเรื่องค่าไฟ
ใช่ ใช่มันขึ้นแล้วบางทีมัน
มันขึ้น มันขึ้นเพราะว่าตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะ
เกินด้วยอืม
มาทบทวนกันนะครับโดยพิจารณาการปรับค่าไฟฟ้าฐาน
ค่ะ
เป็นพื้นฐานแล้วก็ค่าไฟฟ้าผันแปรแปลว่าอะไร
ค่ะ มันผกผันมันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนได้เปลี่ยนตามได้ตามสภาวะของโลกตามเศรษฐกิจอะไรเงี้ยเขาเรียกค่า
ค่ะ
FT นั่นเอง
อืม
ดังนั้นถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรไปเลยจ้าที่หมายเลขที่ครูติ่งให้
ค่ะ
call center ด้วยอีเมลด้วยอุ้ยเพราะว่าทั้งประเทศเขาท่านดูแลทั้งประเทศ
เลิศ ใช่ มีทุกอย่างครบ
ติดต่อท่านเลยติดต่อท่านเลย นี่คือหน่วยการเรียนรู้ที่1แต่ ลูกจ๋าหน่วยการที่1เนี่ย เราพูดถึงการกำเนิดไฟฟ้าขึ้นมาเรามาดูหน่วยที่2กันด้วยนะหน่วยที่2เรามาดูการผลิตไฟฟ้า การผลิตไฟฟ้าที่ตั้งแต่เราฟังมาส่วนใหญ่เราผลิตจากอะไร
ก๊าซธรรมชาติ
ผลิตจากการธรรมชาติเห็นไหมแปลว่าต้องมีเชื้อเพลิง
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องแรกครับก็คือเชื้อเพลิงและพลังงานที่เราจะเอามาใช้ในการผลิตไฟฟ้า
ค่ะ
เพราะครูติ่งเล่าตั้งแต่บทแรกเลยลูกจำได้ไหมว่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้การผลิตกระแสไฟฟ้าโดยการใช้การหมุนขดลวดตัดผ่านสนาม
แม่เหล็ก
แม่เหล็กหรือไม่ก็หมุนแม่เหล็กตัดผ่าน
ขดลวด
ขดลวดเราเรียกว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
ไฟฟ้า ไดนาโม
ไดนาโมหรือเครื่องปั่นไฟ
ค่ะ
รูปที่ครูติ่งมาให้ตรงนี้นี่คือรูปอะไรอ่ะ
หินแบบหอย
เป็นหอยที่กลายเป็นหินเนี่ยเขาเรียกว่าซากฟอสซิล
หิน อ๋อ
ซากดึก
ดำบัน
ดำบรรพ์ดึกแปลว่า นานละ ดึกแปลว่าหนังดึกนะคือนอนดึกเนี่ยดำแปลว่ามันจะเป็นสีดำคือคาร์บอนเหมือนที่น้องเก๋ตอบเมื่อกี้ไงไม่ได้ผิดเห็นไหมไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดนะครับบันคือบรรพบุรุษของเรานะครับตัวนี้คือหอยแอมโมไนต์
อ่าอ่า ค่ะ
เป็นหอยโบราณเป็นหอยทะเลน้ำลึกเพราะบอกแล้วว่าในทะเลมันจะมีการทับถมได้มากกว่าบนบก
แอมโมไน อืม ค่ะ
จะเป็นคล้ายๆกับเป็นโลโก้ของซากฟอสซิลเลยนะ
อืม
เรามาดูตอนที่1กันครับเชื้อเพลิงฟอสซิลภาษาอังกฤษใช้คำว่า
Fossil fuel
เห็นไหมครับตัวนี้เห็นไหมครับว่าเชื้อเพลิงดึกดำบรรพ์หรือเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยต้องมาจากการทับถมของทางซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ใต้ดินนานๆหมักหมม
ซากสัตว์ ค่ะ
พออยู่ใต้ดินก็ไม่เจอออกซิเจนก็จะไม่เกิดการเน่า
อ๋อ
มีแรงดันมีอุณหภูมิความร้อนก็จะสลายตัวสลายตัวกลายเป็นน้ำมันแต่ในบรรดาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มากที่สุดในโลกนะ คือถ่านหิน เพราะโลกเนี้ยพืชหรือสัตว์มากกว่ากัน
อืม พืช
ทำไมอ่ะ
ก็ต้นไม้เยอะ
เพราะพืชทำหน้าที่เป็นผู้
ผลิต
เยี่ยมดังนั้นลูกถ่านหินดูรูปเลยลูก นี่คือยืนหนึ่งเพราะโลกเนี้ยป่าไม้ต้องเยอะกว่าสัตว์นะลูกนะถ้าสัตว์เยอะกว่าสัตว์จะกินอะไรเรากินกันเองนะจ๊ะดังนั้นเป็นถ่านหินเห็นไหมมันเหมือนถ่านเลยมันเหมือนถ่านเลยแต่พวกนี้
ค่ะ เออ จริงเหมือนมาก
มันแข็งกว่ามันเป็นหินเลยมันเป็นหินเลย
ค่ะ
ซึ่งถ่านหินภาษาอังกฤษใช้คำว่า
โค
ตัวนี้ถือว่าเป็นซากเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่มีปริมาณมากที่สุดในโลก
ค่ะ
ปริมาณถ่านหินที่พิสูจน์แล้วนะ ในปีพ.ศ. 2557 เห็นไหมเหมือนที่คุณติ่งเล่าให้ลูกฟัง
ค่ะ อ๋อที่
โดย สำนักงานที่ชื่อว่า BP อ่านนิดนึงภาษาอังกฤษ
Statistical Review of World Energy
แปลด้วยลูก
แปลว่าพลังงานโลก ที่มีการอะไรอะเกี่ยวกับสถิติ
มีการบันทึกสถิติเหมือนที่พี่ครูติ่งบอกว่าต้องมีการบันทึกสถิติมันจะได้น่าเชื่อถือ
ใช่ อ
เห็นไหมืเขาบันทึกสถิติยาวนานมากเห็นไหม10
ม
ปีละเพราะตอนนี้ปี57ละเห็นไหม
ค่ะ
คาดการณ์ว่าโลกของเราเนี่ยจะมีถ่านหินใช้อีก110 ปี
อืมแล้วหมดนะคะพี่ติ่ง
เขาคาดว่าจะหมด
คาดว่า
นี่คือพิสูจน์แล้วคือยังที่ค้นพบเนี่ยอีก110 ปีนะเราจะมีถ่านหินใช้น้องเก๋น่าจะยังทันเหตุการณ์ก้อนสุดท้าย
ค่ะ
นะครับอายุประมาณ100
<laughs>
กว่าๆนะครับ แต่ในปี58เรามีแผนแล้วเห็นไหมเรามีแผนแล้วในปี58ที่เราวางแผนไว้ไง
ค่ะ
ประเทศไทยเราจะมีการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหินร้อยละ 18.96 ในปี58ที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นถ่านหินลิกไนท์ ซึ่งเป็นถ่านหินคุณภาพต่ำเพราะเราพบมากเลยที่จังหวัดลำปางเรียกว่าเหมืองอะไร
คุณอาตาม อืม เหมืองแม่เมาะ
อุ้ยเดี๋ยวจะตอบเหมืองแร่นะครับเหมืองแม่เมาะจังหวัดลำปางแล้วก็มีการนำเข้าจากต่างประเทศก็คือประเทศ
เออ เพื่อนบ้าน
อินโดนีเซียเพื่อนบ้านของเรานั่นเองมากที่สุดเลยเห็นไหมรูปที่ครูได้มาให้เนี่ยครั้งแรกเลยอังกฤษเอามาทำเป็นรถไฟ
โอเค ใช่ ไฟไอ้น้ำ
ไอ้น้ำเรามาดูกระบวนการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเลยแค่คำว่าถ่านเอามาทำอะไรดี
ค่ะ เผา
จบเห็นไหมลูกตอบอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นี่ก็คือรูปเห็นไหมตั้งแต่เริ่มต้นเลยดูทางด้านขวามือตั้งแต่รถเหลืองๆเอามาขนที่ลานกองหินถ่านหินเอามาใส่เครื่องบด
ค่ะ
ยุ้งแล้วก็มาต้มน้ำแต่แน่นอน จำได้ไหมครับว่าแผนของเรา นอกจากความมั่นคงทาง พลังงานแล้ว
ค่ะ
เราต้องมั่งคั่งก็คือต้องเศรษฐกิจเราต้องใช้เชื้อเพลิงที่ต้นทุนต่ำๆราคาถูกซึ่งถ่านหินใช่
ต่ำ
แต่ 3 ต้อง
ยั่งยืนด้วย
ยั่งยืนต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมดังนั้นโรงงานไฟฟ้าจะต้องมีการติดตั้งเครื่องกำจัดก๊าซแล้วก็เครื่องดักฝุ่นโดยการใช้ไฟฟ้าสถิต เพราะไฟฟ้าสถิตก็คือไฟฟ้าที่ดูดเห็นไหมเหมือนกับที่เราเรียนตอนแรกเรียกว่าโรงงานไฟฟ้าเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดภาษาอังกฤษ
ค่ะ Green Coal Technology
ซึ่งโรงงานไฟฟ้าแม่เมาะ ทำสำเร็จแล้วเพราะเมื่อ้ก่อนโรงงานไฟฟ้าปล่อยเต็มที่เลยปล่อยเต็มที่เลยนึกว่าคนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่หลังโรงงานแล้วลูกโอ้โหเกิดซัลเฟอร์ไดออกไซด์
โอ ค่ะ
เหม็นกันทั้งโรงงานเลยแล้วก็ยังไม่พอมันเป็นซัลเฟอร์แก๊สไปเจอน้ำความชื้นในอากาศประเทศไทยเป็นเพชรร้อนชื้น
อืม ค่ะ
ตกมาเป็นน้ำฝน
อ๋อฝนกรด
ฝนมีฤทธิ์เป็นกรด
อ๋อ
ใบไม้สีซีดบ้านเรือนผุพังรถสีซีดหมดเลยเป็นมลพิษดังนั้น
อ๋อ
มั่นคงทางพลังงานต้องมั่งคั่งคือใช้ทรัพยากรที่มีการผลิตไฟฟ้าที่ต้องต้นทุนเป็นไงนะ
ต่ำ
ต่ำใช่ไหมจ๊ะและ3ต้อง
ยั่งยืน
ยั่งยืนต่อสิ่งแวดล้อมจ้า
ค่ะ น้องๆ คะเป็นยังไงกันบ้างคะเราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านพลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยมีอะไรกันบ้างนะคะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนนะคะต้องขอลากันไปก่อนนะคะครูเลดี้เก๋และก็ครูติ่งค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ